สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้กับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 เดือน 4 ปี 68 นะครับ กับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผม โอ้โหเนี่ย ถ้าทำคลิปกลางคืนนี่เชฟหนุ่มเบื่ออย่างเดียวแสงมันไม่ได้ เดี๋ยวลองเปิดหม้อแบตช่วยดิ ถ้าเปิดหม้อแบตช่วยมันก็จะแบบ ลองไว้ ดูที่มันจะเป็นไหมครับผม วันนี้วันที่ 30 นะครับ แต่เชฟหนุ่มทำแนวทางของวันที่ 1 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยครับ <coughs> งวดประจำวันที่ 1 นะครับผม งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะครับ เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อครับ วันที่ 1 นะครับผม เดือน 4 นะครับผม ปี 68 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับผม ครับผมสำหรับวันที่ 1 เด่นนะครับ ตัวเด่นของรัฐบาลไทยนะครับผม วิบวับวิบวับอยู่นั้นโอ้ย กลางวันก็เสียงดังกลางคืนก็ อย่างเงี้ย เด่นของวันที่ เด่นที่ 5 นะครับผม 5 5 5 แล้วก็ 7 นะครับ แล้วก็ 9 นะครับ 5 7 9 วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูดที่ 7 นะครับ 5 7 9 วิ่งลูดที่ 7 นะครับ จับชุดให้นะครับผมก็จะเป็น 5 1 5 2 แล้วก็ 5 4 นะครับ สำหรับ 7 ก็จะเป็น 73 75 79นะครับ9ก็จะเป็น92 93แล้วก็94นะครับ ชุดเบิ้ลนะครับผม55 77แล้วก็99นะครับ ชุด3ตัวนะครับผม ก็จะเป็น5 9 7นะครับ7 7 9แล้วก็จะเป็น7 7 5นะครับผม งวดประจำวันที่1เดือน4นะครับผม เด่นที่7นะครับเชฟหนุ่มว่าน่าจะมีเบิ้ลไม่เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลหลังนะครับผม วิ่งลูกที่7นะครับ73 75 79นะครับ77สำหรับชุดที่เชฟหนุ่มชอบนะครับผม ก็จะเป็นชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวชุด3ตัว597นะครับผม เนี่ยมันวิบวับวิบวับ ต้องหาอุปกรณ์ทำคลิปเพิ่มนะมั้งเนี่ย ชุดนี้ที่เชฟหนุ่มชอบนะครับผม ใครชอบก็ลองตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ